สวัสดีครับ ผมเจนะครับและนี่คือลอง ทำกิน ของที่ผมจะมาลอง ทำกิน EP นี้นะฮะผมดูมาจาก TikTok นะครับผมนะทุกทีจะดูมาจาก Facebook แต่นี้ดูมาจาก TikTok นะครับนั่นคือซอสหัวหอมอ่ะ แต่ทีเนี้ยแต่ว่าซอสหัวหอมอย่างเดียวมันไม่ได้ไงมันก็ต้องแบบมีที่จิ้มใช่ไหมแต่ว่าดูในคลิปเนี่ยเขาจิ้มกับไก่ทอดนะครับแต่ประเด็นคือว่าผมว่าไก่ทอดมัน เปลืองไปหน่อยเราต้องซื้อทั้งหัวหอมซื้อทั้งไก่ทอดเลยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย ถ้างั้นเราก็ทอดหัวหอมไปด้วยแล้วก็ทำซอสหัวหอมไปด้วยก็น่าจะดีนะ นั่นก็เลยเกิดมาเป็นเมนูในวันนี้ครับซอสหัวหอมราดหอมทอดครับผมหอมทอดราดซอสหัวหอมชื่อนี้ดีกว่านะโอเคครับเราลองไปทำกันเลยครับผม โอเคครับแล้วนี่เรากำลังจะทำกันแล้วนะครับเราไปดูกันเลยว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ โอ้โหแม่งหน้าบวมเป่งเลยโอเคครับส่วนผสมที่เราต้องมีนะครับนั่นก็คือหัวหอมครับเราจะทำหอมทอดเราก็ต้องมีหัวหอมถูกต้องไหมแป้งชุบทอดครับผมมายองเนสโยเกิร์ตมะนาวถ้าในคลิปได้ยินเสียงอะไรวีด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 ไม่ต้องตกใจครับมีอยู่สองอย่างครับไม่นกร้องก็เสียงหม้อข้าวดังครับหุงข้าวไว้ โอเคครับเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า เกิดเหตุผิดพลาดอีกแล้ว ลืมกดอัดทำไมต้องลืมกดอัดทุกทีนะฮะครับลืมกดอัด พลาดไปแล้วครับลืมกดอัด แม่งเอ้ยโอเคตอนที่เราทำนะครับมี ปอกหอมนะครับหั่นหัวหั่นตูดนะครับผมแล้วก็บินะครับผมเอาวงใหญ่นะครับนี่เอาวงใหญ่อย่างนี้ นี่เอาวงใหญ่นะฮะสัก 2-3 ชั้นก็พอเอามาทำหอมทอดนะครับแล้วก็วงพวกวงเล็กๆเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปหั่นเป็นซอยๆนะครับแล้วก็ทำซอสนะครับผม บอกเลยนะครับ หั่นหอมแล้วแสบตาเนี่ยพูดเลยนะไม่ไหวอย่าฝืนไปล้างหน้าซะอย่าฝืนหั่นต่อเพราะมันจะแสบมาก ขอไปล้างหน้าก่อน โอเคครับเราได้หอม2อันแล้วนะนั่นคืออันนี้ไปทอดนะครับทำเป็นหั่นเต๋าเป็นซอสไปเลยนะครับโอ้โหตอนนี้แสบตาอีกแล้ว ครับเดี๋ยวเราจะมาทำซอสขาวก่อนเลยเริ่มจากโยเกิร์ตนะครับเทโยเกิร์ตลงไป มายองเนสครับผม แล้วก็คน คนให้มันเข้ากันสักนิดหนึ่งนะฮะแล้วเราก็จะใส่มะนาวลงไปนะครับ มะนาวอย่าเพิ่งบีบเยอะฮะหั่นฝานเล็กก่อนแล้วก็ลองบีบแล้วก็ลองชิมถ้าไม่ชอบก็ค่อยเติมนะครับ อันที่จริงเขาต้องใช้เป็นเลมอนนะแต่ผมหาซื้อไม่ได้ เขาไม่ได้เอามาขายฮะก็เลยต้องเป็นเปลี่ยนเป็นมะนาวเองแต่ก็ใช้แทนกันได้นะครับ เผื่อใครที่หาซื้อไม่ได้เหมือนผมก็จะได้ใช้มะนาวนะครับ เดี๋ยวเราจะพักมันไว้ที่ตู้เย็นนะครับต่อไปเราจะมาผสม หอมทอดนะครับเราก็ต้องผสมแป้งชุบทอดก่อนนะครับผม หอมที่ผมหั่น4ลูกเนี่ยน่าจะใช้ถุงเดียวไม่พอน่าจะต้องเป็น2เลยนะ แล้วก็ใส่น้ำเย็นลงไปครับ ใส่น้ำเย็นลงไป ใส่ทีละนิดนะฮะแล้วก็ลองคนดูก่อนหนืดไปเนี่ยก็ค่อยเติมน้ำนะครับแต่ถ้ามันเหลวไปเนี่ยเราเพิ่มแป้งไม่ได้ไง เราก็ต้องใส่ทีละนิดละน้อยนะครับผมลองคนดูก่อน นะครับอย่างนี้หนืดไปก็ใส่น้ำเพิ่ม ปิดฝา โอเคครับแป้งเริ่มเข้าที่แล้ว นะฮะอย่างที่บอกครับเติมน้ำทีละน้อยทีละน้อยครับเติมหลายรอบหน่อยแต่ว่า ชัวร์กว่าเติมเยอะทีเดียวแล้วพัง เพราะผมโดนหลายรอบแล้ว แต่ก็ต้องยอมรับนะฮะว่าเมนูทอดมันก็ต้องใช้น้ำมันเยอะนะครับผม ก็ต้องใช้ตามที่เยอะต้องการนะฮะ นี่ครับเทน้ำมันตั้งกระทะตั้งน้ำมันรอเลยนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวพอน้ำมันเดือดเราก็จะได้ใส่หอมลงไปได้นะครับ น้ำมันประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับเยอะกว่านี้เดี๋ยวเปลืองการจะเช็คว่าน้ำมันเดือดหรือยังนะเราต้องจุ่มลงไปนะครับ นี่ถ้ามีฟองงี้แปลว่าได้แล้วล่ะ นี่ได้ละได้ละ เพราะบางทีเนี่ยถ้าเราไม่ CHECK น้ำมันเนี่ยถ้ามันเดือดเนี่ยเราจะไม่ถ้ามันเดือดเราจะไม่รู้ไงบางทีแบบว่า เราลงไปแล้วปรากฏว่าเอาไม่เดือดแล้วมันก็เลยกลายเป็นอมน้ำมันไปนะครับ นี่เป็นไง จ้าดานโหกองเป็นภูเขาเลย นี่ครับหอมทอดของเราก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินกันเลยนะครับผม นี่ครับผม หอมทอดแล้วก็ซอสหัวหอมของเราครับในถ้วยนี่ เป็นอย่างนี้ไวท์ซอสนะครับผมคือตอนแรกอาจจะราดลงไปแต่ทีนี้กลัวว่าเอ๊ะ กลัวว่าถ้ามันไม่เข้ากันอ่ะมันจะยังไงวะนะครับกลัวว่าคนอื่นจะกินไม่ได้ด้วยนะครับ ก็เลยงั้นไม่ราดแล้วกันงั้นก็แยกนะครับเดี๋ยวลองชิมหอมทอดก่อน หอมทอดก็คือหอมทอดครับอร่อย คือหอมเนี่ยพอโดนความร้อนมันจะหวานขึ้นไงแต่ว่า กว่าจะลากจากตรงครัวมาตรงเนี้ย นาน เย็นหมดแล้ว แต่อร่อย อร่อยอร่อย เดี๋ยวจะลองจิ้มกับซอสดูนะฮะ นี่อยู่ไง สีขาวตัดกันพอดีฮะ เฮ้ยอร่อย อร่อยอร่อย ไม่รอดเนาะ อร่อยนะแต่ว่า มันอาจจะไม่เหมือน ซอสหัวหอมในร้านอาหารนะว่า อันนั้นส่วนผสมอาจจะแตกต่างไปแต่อันนี้ก็อร่อยนะ อร่อยใช้ได้นะฮะแล้วก็บวกกับว่า หอมทอดเนี่ยผมใช้แป้งที่มันผสมมาแล้วเราไม่ได้ผสมเครื่องปรุงละ เราแค่คลุกแล้วก็ทอดเลยนะครับมันในแป้งเนี่ยมันก็จะมีความแบบเผ็ดๆหน่อยนะครับ เผ็ดๆนิดหนึ่งนะติดปลายลิ้นนะครับ อร่อยนะครับ ก็ เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานๆกับหอมเนี่ยกับซอส ทำซอสหัวหอมเนี่ยอร่อยแล้ว เข้ากันได้อย่างดีมาก หยุดไม่ได้เนี่ย สุดยอด คนอื่นอาจจะไม่ค่อยอร่อยนะแต่ว่าผมอะอร่อยนะ มันแบบยังไงครับ มันไม่รู้ดิมันอย่างที่บอกมันรสชาติแบบ เผ็ดปลายหอมมันก็ กรอบๆมันหวานเผ็ดๆนะบวกกับอันนี้แบบมันเปรี้ยวๆหอมๆอ่ะ อร่อยเข้ากันดีมากเลยอะ ครับแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะบางคนอาจจะกินแล้วอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับโอเคครับคลิปในวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ